สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ อ่าเราก็มาเจอกันอีกรอบหนึ่งสำหรับรอบนี้เป็นวิชาภาษาไทยนะคะ วิชาภาษาไทยนอกเหนือจาก ดี แอล ที วี ที่คุณครูจะให้งานนักเรียนหนึ่งชิ้นงาน ก็คือวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเรียงความเรียงความนะคะหนึ่งหน้ากระดาษ ให้นักเรียนเอาสมุดขึ้นมาแล้วก็เขียน เรียงความหัวข้อก็คืออาชีพ อาชีพที่นักเรียนอยากเป็นนะคะ นักเรียน อาชีพอ่าอาชีพครู อาชีพหมอ อาชีพตำรวจ อาชีพพยาบาล คืออันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะคะ แล้วแต่นักเรียนอยากจะเป็นว่าจะเป็นอาชีพอะไรนะคะ คุณครูไม่ได้กำหนดนะว่า นักเรียนต้องเป็นอาชีพนี้ อาชีพนี้คือหมายถึงว่าคุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ นักเรียนอยากเป็นอาชีพอะไรนักเรียนก็เขียน เขียนว่าอาชีพ เขียนว่าอยากเป็นอาชีพอะไร แล้วก็เรียงความมา เรียงความหนึ่งหน้ากระดาษ ก็คือทำไมหนูถึงอยากเป็นอาชีพนี้ อาชีพนี้มีประโยชน์ยังไง อ่าทำความประโยชน์อะไรให้แก่สังคมได้บ้างอ่านักเรียนก็เขียนมาหนึ่งหน้ากระดาษ เรียงความมานะคะ เรียงความมา เขียนตัวหนังสือสวยๆนะนักเรียนตั้งใจเขียนไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง ค่อยๆเขียนให้สวยๆนะคะ ให้ให้สวยๆหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ นักเรียนอาชีพที่นักเรียนอยากเป็นอาชีพอะไร นักเรียนก็เขียนมา คุณครูไม่ได้กำหนดว่านักเรียนต้องเป็นอาชีพนี้อาชีพนี้คืออาชีพที่นักเรียนอยากเป็นอ่าเอาตามที่นักเรียนอยากเป็นเลยว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรนะคะ ให้เรียงความมาหนึ่งหน้ากระดาษ แล้วก็เช่นเคยให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาให้คุณครู คุณครูก็จะให้คะแนนตามที่ส่งรูปมานะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ